สุพรีมแชมป์เลกแรก หลังทุบขอนแก่น สามต่อศูนย์ วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขันไดกินวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบหก ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ หก นัดสุดท้ายของเลกแรก วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่อาคารกีฬานิมิบุตรกรุงเทพมหานครก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ซึ่งคู่สุดท้ายนะครับ ขอนแก่นสตาร์วีซีพบกับสุพรีมชลบุรีอีเทคนะครับ ขอนแก่นของอภิรัตน์งามมินิตก่อนเกมชนะมา สี่ แพ้ สอง อยู่ที่ สี่ นัดนี้ส่งแก้วกัลยากมุลทลา พัฒนาทิพย์แสนตระกูล ถาประภัยพันธ์ชัยศรี เอมออนพานุสิทธิ์ กนิกาธิปโชติ ออนอนงพรหมรัตน์ ด้านนาวาอากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาค กุนซือสุพรีม ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง เกมนี้มีปลื้มจิตถินขาว สุทัศตาเชื้อวูหลิม วิลาวันอภิญญาพงศ์ พัทยาจวงจันทร์ วัชริยานวลแจ่ม โสรยาพรหมล่า เกมนี้โลมาสีชมพูทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ครองเกมได้ดีกว่า เอาชนะขอนแก่นไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ซึ่งสรุปผลการแข่งขัน สุพรีมชลบุรีอีเทคชนะขอนแก่นสตาร์วีซี สามต่อศูนย์ เซต สุพรีมชนะ หก แพ้ หนึ่ง มี สิบเก้า คะแนน คว้าแชมป์ในเลกแรกไปครอง ส่วนขอนแก่นชนะ สี่ แพ้ สาม มี สิบสอง คะแนน จบอันดับที่ สี่ ของเลกแรกนะครับ ซึ่งตารางคะแนนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนกันนะครับ หนึ่ง สุพรีมชลบุรีอีเทคชนะ หก แพ้ หนึ่ง มี สิบเก้า คะแนน สอง นครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีชนะ หก แพ้ หนึ่ง มี สิบเจ็ด คะแนน สาม ไดมอนด์ฟุตวีซีชนะ ห้า แพ้ สอง มี สิบห้า คะแนน หก ขอนแก่นสตาร์วีซีชนะ สี่ แพ้ สาม มี สิบสอง คะแนน ห้า สามบีบีนครนนท์ชนะ สี่ แพ้ สาม มี สิบสอง คะแนน หก โปรเฟกวีซีชนะ สอง แพ้ ห้า มี ห้า คะแนน เจ็ด อาร์ เอส ยู วี ซี ชนะ หนึ่ง แพ้ หก มี สี่ คะแนน และ แปด สมุทรปราการ วี ซี แพ้ เจ็ด มี ศูนย์ คะแนนนะครับ ก็สรุปนะครับ ทีมอันดับที่ หนึ่งถึงหก ก็จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในเลกที่ สอง นะครับ ซึ่งจะเริ่มแข่งขันในวันที่ หก เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนทีมอันดับที่ เจ็ด กับ แปด นะครับ ก็คือ อาร์ เอส ยู วี ซี และสมุทรปราการ วี ซี หล่นชั้นจากไทยแลนด์ลีกฤดูกาลนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ